ข้างบนนั้นมีหลุมฝังศพนะครับคุณแม่ ข้างบนหน้าคุณแม่นี่แหละนิดหน่อยเองครับ สวัสดีครับน้องนภาครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับ
นี่เรามาหาศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ครับมาหาไก่ตายนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ดูไหมคะ ดูไก่นะคะ ดูรังไก่ของเรานะคะ
ครับ หายังไงครับน้องนภาครับ
เขามองหานะคะ
อ๋อ ก็นั่งรถเข็นใช่ไหมครับนี่นะครับ
มีรถประจำตำแหน่งค่ะ หาไปนะคะ ว่ามันตายหรือเปล่านะคะ นะคะ ถ้ามันนอนแบบนี้ก็เหมือนเหมือนมันตายนะคะ เห็นไหมคะ
อ๋อไม่เห็นครับอยู่ข้างในมันจะมืดหน่อยมันก็จะนอนนะครับ
อ๋อคนมันไม่ตายนะคะ
ครับก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรถประจำตำแหน่งนะครับ
นี่เรามีไข่เยอะแยะเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เครื่องคัดไข่เสียนะครับ เดี๋ยวต้องรอช่างซ่อมก่อนครับ ตอนนี้เราก็มาหาไก่ตายกันก่อนนะครับ
มาค่ะมาค่ะมาหาศพกันค่ะ
นี่นะครับ
หาไปนะคะหาไปนะคะ ไม่เคยเห็นคนสวยนะคะ เห็นไหมคะ มันยื่นคอมาดูเต็มเลยค่ะ ไม่เคยเห็นคนสวยอะค่ะ มันไม่เคยเห็นคนสวยค่ะไก่ จับมือเลยค่ะจับมือเลยค่ะจับมือเลยค่ะ มานะคะมาทางนี้เราเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วนะคะ ข้างในนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาก่อนนะคะ
ไปครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็สุดแล้วครับผม
ใกล้จะสุดทางแล้วค่ะ
ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม น้ำตกนะครับ ข้างๆเราเลยนะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ เอาละครับ ไปไหนต่อครับ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี่คือบริเวณข้างหลังข้างๆฟาร์มนะคะก็จะเป็นเป็นดอยเป็นป่าเป็นเขามีต้นไม้เยอะแยะเลยแบบนี้เลยนะคะข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บมูล มูลไก่นะคะขี้ไก่นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นรางน้ำนะคะรางน้ำ
น้ำธรรมชาตินะครับ แถวนี้ก็จะเป็นป่านะครับ นะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ ธรรมชาติ น้ำนี่ก็จะไหลมาจากบนดอยนะครับ
ไปค่ะมาดูน้ำตกกันค่ะ เราก็จะเจอแล้วนะคะ โอ้ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงไหมคะ เย้ <laughs> เจอแล้วค่ะน้ำตกค่ะ โอ้โห ขอล้างมือหน่อยนะคะ
อันนี้ก็ไหลมาจากบนเขานะครับ นะครับ น้อยไหลมาเป็นชั้นๆนะครับ อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วครับ นะครับ
ขึ้นไปดูข้างบนไหมคะ
ไม่ไปแล้วครับ ขึ้นไปทำไมครับ ข้างบนนั้นมีหลุมฝังศพนะครับคุณแม่ ข้างบนแม่คุณแม่นี่แหละนิดหน่อยเองครับ เพราะไอ้ คนจนนะครับ เขาไม่มีที่ฝังศพเขาก็มาฝังไว้ในป่านะครับ
เลย
อ่า แตกอะครับแม่ปอไปปะมาแล้วครับ ปอเห็นมาแล้ว ลงมาครับ ลงมาครับ ลงมา ลงมาครับ
ค่ะ
เราก็ลากันแค่นี้แล้วกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรา นภากับพี่ไพจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างใน โรงคัดไข่เนาะ
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูที่น้ำน้องนภาครับ ไข่อยู่กับขี้ไก่นะครับผม งั้นคลิปนี้เราก็สองคนก็ลาแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ